ตอนนี้เรากำลังเผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ สุดหล่อของเราก็เงียบๆค่ะ ไม่กวน เสียงเบาๆค่ะ เพราะว่าเมียเขา ภรรยาเขาคลอดลูกค่ะ เขาเศร้าๆ เพราะว่าลูกเขาเสียตัวหนึ่งค่ะ อะไรลูก สงสารเหรอ สงสารลูกเหรอ แฟนคลอดลูกแล้ว สงสารมาก นี่เราไหว้เสร็จแล้วก็จะไหว้อย่างเงี้ยค่ะ คนจีนเขาก็ทำแบบนี้ เสร็จแล้ว 好了。等一下。ยายพรชอบปลูกต้นไม้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลารักษา จะพูดอะไรกับแม่ลูก จะบอกหรือฟ้องแม่เหรอ ฟ้องแม่ว่าลูกหนูเสียตัวหนึ่งเหรอลูก ทำไมไม่ดูแลเมียให้ดี ทำไมไม่ดูแลแฟนให้ดีลูก คลอดลูก น่าเศร้าเลยอ่ะ ผิดปกติเลยค่ะ ยายพรก็ไม่รู้ว่าเขาคลอดตอนไหน เพราะว่าไม่ได้เอะใจเลยว่าแฟนเขาจะคลอดลูก จนตัวมอมออกมาจากในที่กระดาษ เผากระดาษเงินกระดาษทอง ทองถึงรู้ว่า โอ้ คลอดในถังที่เคยทอด คลอดครั้งหนึ่ง คลอดตัวหนึ่ง คลอดสงสัยจะคลอดสองตัวสามตัว แต่ว่าดูแล้วลูกตายก็เลยคาบไปอีกไปถังหนึ่ง เศร้าเหรอลูก แม่ก็รู้ว่าหนูเศร้า แม่ก็สงสารหนู แม่จะพยายามช่วยนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวดำที่คลอดลูกก็เฝ้าหลอกนอนเฝ้าลูกอยู่นั่นนะคะ อีตัวนี้วันนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ เศร้าเลยค่ะ ยายพรก็สงสารค่ะ หน้าไม่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่เรียกไม่ร้องเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้ แค่นี้นะลูกนะ นะ แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่จะพยายามช่วยหนู ค่ะ บ๊ายบายค่ะ